สอง สาม
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ รุ่นนี้นะคะอ่าเป็นอ่ารุ่น XLT นะคะเกียร์ออโต้ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้รถของเรานะคะเท่มากเลยค่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามแหม่มมาชมเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะนี่เลยค่ะตัวของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนเหล็กนะคะแฮมเมอร์นะคะกาดยกสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะอ่า มาด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกสองดวงนะคะ ห่วงยากลากจูงนะคะ สีแดงนะคะสองอันนะคะ ด้านหน้านะคะถ้ามองด้านหน้าก็จะดูดุดันเท่มากเลยนะคะ เพราะว่ามันตัวยกสูงเนาะส่วนกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่ให้ลูกค้านะคะ เป็นกระจังหน้าม้านะคะ สีเงินนะคะของเรานะคะ ส่วนด้านบนนะคะเป็นจมูกแรดนะคะของเราเป็นสีแดงสีตัวอ่าสีเดียวกันกับสีตัวรถของเรานะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ ก็จะดูเข้ากันมากขึ้นนะคะ ส่วนนะคะด้านข้างนะคะแหม่มใส่นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วของเรานะคะ ปักด้วยหมุดสีเงินนะคะ สเปคยางซีรีส์ยางของเรานะคะ จะเป็นยางฮันกุกนะคะ สเปคกุกนะคะไดนาโปนะคะ M เอ็ม ที ทู นะคะ ส่วนลายแม็กของเรานะคะจะเป็น ยู เอส เอ นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก สีแดงนะคะ ก็จะเข้ากับสีตัวรถเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลายแม็กลายใหม่เนาะ ส่วนด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น snorkel นะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็ติดตั้งให้ด้วยนะคะ เข้ากับ นะคะ นี่เลยค่ะ snorkel ของเรานะคะ ส่วน ตัดมาที่ด้านข้างของเรานะคะ ด้านข้างของเรานี่ค่ะ จะเป็นอ่าสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าออกแบบเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ ทักบอกแหม่มได้นะคะแหม่มทำให้ได้นะคะ ด้านบนค่ะแหม่มติดเป็นตัวราวหลังคาสีดำให้นะคะ ตัวราวหลังคาเราก็มีให้เลือกสองแบบเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสี Wildtrak ได้อีกด้วยนะคะ อีกสีหนึ่งเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะแหม่มใส่เป็นตัวเบ้ามือจับรองนะคะ กันรอยให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าก็สีดำตัดกับสีแดงรถก็จะยิ่งโหดขึ้นไปใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็นบันไดข้างนะคะแหม่มก็เปลี่ยนให้เป็นของตัวแฮมเมอร์เหมือนกันนะคะเหล็กแฮมเมอร์ของเรานะคะ อ่ะ ก็จะดูเท่ดูดุดันขึ้นนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะแหม่มใส่เป็นอ่าตัวนี้นะคะอ่า roll bar เหล็กนะคะ รุ่น Outlander ของเรานะคะ เป็นทรงที่กำลังขายดีที่สุดในท้องตลาดอยู่ตอนนี้เนาะ นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลัง ของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นไฮไลท์ของเรานะคะ ลูกค้าเปลี่ยนไฟค่ะ เป็นไฟท้ายตัว C นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นทรง เอฟ เอฟ โฟร์ ของอเมริกานะคะ ลูกค้าลูกค้าเขาก็เปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้ก็จะดูสวยมากขึ้นนะคะ
One, two, three, come on!
ค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าอากาศท้ายกระบะนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ สีแดงสีเดียวกันกับสีตัวรถของเรานะคะ ใส่ไปก็ยิ่งจะเพิ่มความดุดันของตัวรถของเราเข้าไปอีกนะคะ สายออฟโรดต้องชอบนะคะ แบบนี้ต้องติดนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ ใส่ห่วงสีแดงสองอันเหมือนเดิมค่ะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์สี่จุดค่ะ ลูกค้า อ่า รอบๆตัวรถคันนี้ของแหม่มนะคะ ก็ถือว่าแต่งเต็มอีกคันหนึ่งเลยเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบชุดแต่งแบบนี้สายออฟโรดที่แท้ทรูนะคะ ต้องติดต่อต้องจัดสักคันหนึ่งนะคะ ก็ติดต่อหาแหม่มได้ที่เบอร์และ ไอ ดี ไลน์ข้างล่างที่แหม่มให้ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะเจ้อ๋อออนอยู่นึกว่าออฟพูด